นู่นนะฮะอูกระจายเลยครับผม คุณพ่อใส่หมวกกันน็อกแล้วนะเอาตะกร้าที่เอาไปนะครับใส่แล้วนะฮะ ผม โอ้โห ดังทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะฮะ โอ้โห
โอ้โอ้โอ้
โอ้ดูสิฮะ ดูท้องเขาสิตึง
โอ้
ท้องตึงนะฮะ
เก่งเก่งเก่ง
ท้อง
เอ้ยสากกระโบงเหียน
เออ เออ
โอ้ยโอ้ยสากกระโบงเหียนโอ้ย
เออ
โอ้ย โอ้ยขาดแล้ว
เอาแล้วครับขาดแล้วครับผมโอ้โอ้โอ้ เหยียบเหยียบเหยียบ โอ้โหหมวกฮะ
อันนี้ลูกเสือครับผม
หมวกลูกเสือนะครับ
ผมลูกโมลูกเสือครับผมครับ
เราจะเอาฟักแฟงนะฮะไปพ่อเล่นะครับผมนี่นะ เตรียมตะกร้าเลยนะครับ
อันนี้จับจับกูนี่ อ่า อันนี้ คือผม
นี่ฮะไปอีกลิเกนะครับผม แต่งตัวรอรับแสดงแล้วนะฮะ
ไปพวกเราเป็นตัวตลกกับดาวร้ายไป ไปก่อน
นี่คือตัวตลกนะฮะ
นี่ตัวตลกกับดาวร้ายครับผม
ดาวร้ายนะฮะ
นี่นะครับสามคน
นี่นะสามคนนะครับผม เอาละฮะดูนะฮะ ตอนนี้ปุ๊ปปี้กำลังจะเอาแฝงให้พ่อรี่นะฮะ โอ้ดวงอาทิตย์สวยมากเลยนะครับผม
อันนี้ เยอะ เยอะอันนี้ ฉัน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 นี้อุ้มอุ้มท้องตามหาผัว
ยุ่มท้องตามมาผัวนะ
เออ
โอ้โหลูกเขียวๆเต็มเลยนะฮะดูสิฮะ
วาง ไป
โอ้
นั่ง วาง
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ไอ้ต่ำสมองนะ
หยิบแล้วฮะไม่หยิบ
โอเคช่วยเร็วๆสิ จะได้เดี๋ยวเขาจะโยนหัวใส่เรา
<laughs>
อุ้ยโยนผิด กินลูกกิน กิน
ดูนะฮะว่าเขาจะโยนหรือเปล่านะฮะ
ฟักแฟงช่วยอะไรพ่อ
ฮะ
ฟักแฟง
ช่วยให้เขาหายหายไข้หายเจ็บหายปวด
หยิบแล้วฮะหยิบแล้ว
เฮ้พ่อ
นู่นนะฮะอูกระจายเลยครับผม คุณพ่อใส่หมวกกันน็อกแล้วนะเอาตะกร้าที่เอาไปนะครับใส่แล้วนะฮะ
ไม่กิน
ไม่กินนะครับ
แต่วันนั้นเขากินนะ เขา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 กินตอนกลางคืน
โอ้คุณพ่อว่ากินตอนกลางคืนนะฮะ วันนั้นนะ วันนี้ไม่กินครับโยนจะโยนอีกแล้วจะโยนอีกแล้ว เอาละครับ โอ้โห
<laughs>
พี่พี่เวียเสียดายเก็บไว้เพี่เวียเสียดายจะเอาไปเกง
จับไปเกงนะฮะ
แกงฟักแฟง
เวียเก็บไปเกง
เหมือนแตงกวาเลยว่ะ
โยนให้คืน วู้
โอ้โหกระจายเลยนะครับผมวิ่งโยนใส่พี่เวียนะ มาแล้วครับผมมาแล้วนะฮะ
มันเอาขึ้นมาแล้ว
ลิเกนะฮะผม
ส่งตรงจากอังกฤษ และก็
พระเอกลิเกนะฮะ
ลาดพร้าวทุ่งหมามือครับผม
มาแล้วนะฮะ
แฟนครับ ผู้ใจดีครับผม
พระเอกลิเกนะฮะผม
นี่ไง ชุดสวยครับผมจากช่องลุงน้อยอ่ะตากล้องบรรยายด้วยครับ
โอ้ ไปแล้วนะครับผม
สุดยอดครับน่ารักมากเลยครับผม
ชุดสวยมากเลยตอนนี้นะ
ผลไม้มาให้พ่อครับ
ตื้อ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 
นะ ตอนนี้ พระเอกลิเกของเรานะฮะ
พระเอกลิเกของเรา
จะมาป้อนผลไม้หรือว่าจะมากินกับพ่อมาดูนะครับผม โอ้โห
ครับผมครับผม
ดังทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะฮะ
โอ้โห
นะฮะ
รู้เรื่องรู้เรื่องกับเรื่องราว
ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุน Apple ครับจากคุณแม่วิภาดานะครับ เอฟ ซี จากอังกฤษนะครับผม แล้วก็ ผู้สนับสนุนมยมชิดนะฮะจากแม่แอนทุ่งหมาเมินนะครับก ทม
<laughs>
<laughs> แล้วก็ชุดสวยๆนี่นะฮะ ชุดสวยๆนะฮะ ก็ขอบคุณ เจ้าภาพหลักเลยนะครับผมแม่หนูติ๊กนะฮะ แล้วก็ แม่แม่ เอฟ ซี นะฮะที่ช่วยสนับสนุนนะครับ แม่หนิงแม่กรีนแม่นุช แม่เพนป้าแมว แม่สะสิ พ่อนัทวุฒิแม่สิริ แม่ชุติมา และท่านสุดท้ายนะฮะแม่กำไร ก็ขอบคุณ แม่แม่พ่อทุกคนเลยนะครับที่สนับสนุนทั้งผลไม้ทั้งชุดสวยๆ ให้ครอบครัวของพวกเรานะครับผม
ให้งามตาและพี่งามโชค
ตอนนี้ ก็กิน ผลไม้อย่างอร่อยอร่อย
พี่เล่าเรื่องปะเนี่ย
ส่วนเราก็นั่งดูเขากินนะฮะไม่ได้กินกับเขาเลย ก็อยากจะชิมบ้างนะฮะว่ามันหวานหรือเปล่า ดูชุดของเขาสิฮะ
ชุดสวยๆ
ชุดแบบ
เมื่อทานจ๋า
แน่นตึ๊บนะฮะ
วางกับพื้นไม่กล้ากิน
ไม่กล้ากินครับ
กลิ่นกลิ่นน้ำมันพ่อมันแรง
วางกับพื้นไม่กล้ากินนะครับผมเพราะว่า
ใช่ ต้องใส่ในตะกร้า
น้ำมันพ่อมันแรงนะฮะ
ตะกร้าเพราะเขาจับกับพื้นแล้วมันมันได้กลิ่นที่เขาเขาโยนเขาโยนมาน่ะ
กลิ่นแรงฮะกลิ่นมันแรง
เขาโยนพวก พวกคนบ้าน่ะ โยนแล้วไอ้เนี่ยมันติดน่ะ เนี่ยทุกคน
นะ ไม่กล้ากินนะครับดูสิฮะ เพราะว่าแบบ มันมีกลิ่นน้ำมันของคุณพ่อนะคุณพ่อเขาโยนเศษนั่นเศษนี่มานะเขากลิ่นมันแรงฮะ
ไม่กล้ากินเราเราต้องป้อนอ่ะ
คุณพ่อต้องป้อนนะครับ
กินอ่ะ
กลิ่นมันแรงนะฮะ
มันแรงมากเลย
นี่ฮะกลิ่นของช้างตกมันนะครับผม แรงขนาดไหนก็ลองดมตดตัวเองดูครับ โอ้โห นี่มันช้างแสดงโชว์หรือเปล่าครับเนี่ยคือแต่งตัวอย่างนี้ก็แบบทำท่าอย่างนี้เหมือนช้างแสดงโชว์เลยนะฮะมันแบบอยู่ในแบบสวนอะไรอย่างนี้นะที่เขาแสดงโชว์อย่างนี้เนาะ
เออยกสองขาสูง โอ้โอ้โอ้
โอ้ดูสิฮะ ดูท้องเขาสิตึง
โอ้
ท้องตึงนะฮะ
เก่งเก่งเก่ง
ท้องตึงนะครับ
ไปทุกคน
เก่งเก่งงามโชคเก่ง
เราจะไปหา อ่า ภรรยาลูกติด
ไปแล้วนะครับ
ภรรภรรยาลูกสองนะคะ
ไปเราจะเอาผลไม้ไปให้
เบื้ออันนี้งอทางนี้เดี๋ยวตรงนี้
ยิงดื้อค่ะ
ดึงเออถือถือว่า ไปเลยฮะ
เดินไปเลย นี่ครับผม ไปเลย ไปทุกคนครับ อันนี้คือครึ่งหนึ่งคือให้ให้พ่อเล่เลยครับ
ครึ่งหนึ่งให้พ่อนะครับผม
ให้ แต่ว่างามโชคได้สองเด้งครับเพราะว่าเขาเป็นเขาเป็นเจ้าชายครับวันนี้เขาเป็นเจ้าชาย
เป็นเจ้าชายลิเกนะฮะ ได้กินกับพ่อด้วยแล้วก็ได้กินกับแม่ด้วยนะครับ
ทางตัวเล็กมันกินไม่ได้ มันตามไม่ทัน เดี๋ยวเรา
อร่อยมาก
อ่ะโอเค เก็บขยะ
โอ้ เต็มตะกร้าเลยนะครับ
ฮะ อะไร ไปมา
มาฮะ
พี่เบียร์เก็บหมวกด้วยหน่อย
<laughs> ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับวิ่งมาพี่แล้ว
อันนี้ อันนี้ถึงลาไปถึงโทษทิ้ง เมื่อกี้เขาไป เที่ยว ศรีสะเกษ
มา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 กินผลไม้เร็ว
ใส่หมวกก่อน พูดหรือเปล่า
ตัวให้เขานะฮะ โอ้โห
เอ๊ะก็เอาผลไม้ให้ให้ด้วย
ค่อนข้างยากนะฮะ เอาละครับไปหาแม่อีกแล้วไปหาแม่อีกแล้ว
วางเลยบ่
ไปแล้วเดี๋ยวก็ไปถึงแม่อยู่
สายหัวแล้วสายหัวแล้ว
ของอันนี้ก็ตรงมาแล้วอย่าง
ไม่ใช่อันนั้นก็ให้ใส่ด้านข้าง เอาเอาเอาแอปเปิลไปล่อก่อนเอาแอปเปิลไปล่อน้องมา
เชี่ย
ดูนะฮะว่าหมวกจะอยู่หรือเปล่านะไม่รู้จะขาดหรือเปล่านะครับ
แอปเปิ้ลตอก <laughs>
เพราะว่างามตาเขาจะดื้อซนเนาะ
ไปไปเอามา
กำลังไป
มาแล้วฮะ พระเอกดีกรีนะครับผม แล้วก็ผลไม้หวานๆนะครับ โอ้มาแล้วนะครับผม โอ้ เอาละฮะ
<laughs> อย่าอย่ามาจับ
นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ
เหยียบหรือเปล่า
นี่
นั่นว่าแล้วเหยียบเลย นี่เอาให้เละเลย
ขาหลังนี่
จะได้กินง่าย
โอ้ย โอ้ย
บดให้บดให้บดให้
มาสิป้อน เอาเอาเอากิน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  โอ้ย โอ้ย ยังเรียกว่านี่
เอาว่างให้นี่พอดีบน
นี่นี่
<laughs>
เอาเอา ป้อนป้อนป้อน ป้อนเลย
กินไม่สนใจเลยครับผม
น้องหมาจะกระโดดกัดกล้อง
อันนี้เขาเต็มยศครับอันนี้เขา ถอดยศครับ ถอดยศแล้ว
เต็มยศก็ <laughs> ก็ถอดยศนะครับผม ใส่เต็มยศไม่ได้ฮะ
มา
เดี๋ยวขาด
ให้บีบีอ่ะ เอาเบีย เพราะว่าเขาบอกไม่ได้ยังไงก็จะได้
เอานะฮะ เราจะลอง เอาชุดคลุมดูนะครับผม
เออแบบนั้นแหละ
ว้าว
ว้าว
โอ้โอ้โอ้ โอ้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 โห เขาจะพร้อมเต้นแล้วนะฮะพร้อมเต้นแล้ว
เอาพี่เบียร์เอาเอาหน้าให้พ่อเอาไว้นั่นให้พ่อ เออ
ดูนะฮะ จะหลุดจะขาดหรือเปล่าต้องมารอดูนะครับผม เอาละฮะสายตูดแล้ว
นี่ทางนี้ค่ะ
กลางขาแล้วพร้อมจะพร้อมจะเต้นแล้ว
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะมามาเร็ว มานี่หันหน้าหน่อยหันหน้ามานี่
หันหน้ามาหันหน้ามา
เออเออ
หันหน้ามาค่ะสากกระโปรงเหียนค่ะ
โอ้โอ้ขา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 เออโอ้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 
โอ้สากกระโปรงเหียนโอ้ โอ้สากกระโปรงเหียนโอ้
โอ้ โอ้
โอ้ยโอ้ยเอ้ยสากกระโปรงเหียน
เออ เออ เออ
โอ้ยโอ้ยสากกระโปรงเหียนโอ้
เออ อืม
โอ้ โอ้
เออ
หมวกหลุดแล้วโอ้
หนุ่มฮะหมวกจะขาดหรือเปล่านะครับผม
โอ้ยหมวกขาดแล้วพี่น้องโอ้ย
พังหมดแล้ว
โอ้ยขาดแล้ว
เอาแล้วครับขาดแล้วครับผมโอ้โอ้โอ้ เหยียบเหยียบเหยียบ เอาแล้วครับนอนทับเลย
โดนทับแล้ว
รู้ว่าเขาจะรู้ว่าจะหยิบออกนะฮะนอนทับเลย โอ้โหหมวกฮะ
อันนี้ลูกเสือครับผม
หมวกลูกเสือนะครับ
ผมลูกโมลูกเสือครับผมพับขาง
พับแบบอัตโนมัตินะฮะ
ชุดผิดแล้วตอนนี้ชุด
ยังไม่ไปงานเลย
งานยังไม่ได้ไปนะฮะรีเลยครับชูผ้า หมวกเบี้ยวไปข้างแล้วมุบไปแล้ว
โอ้ ย ใส่ได้สองนาทีพี่น้องเอ้ยเอาซับนี่ก็เอาพี่น้อง
นะ
แค่นี้ก็เอาเนาะ
เอ้ยชุดลุงน้อยของเราขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณแม่ๆที่สนับสนุนชุดสวยๆน่ารักครับ คนน่ารักใส่ชุดใดก็น่ารักนะครับขอบคุณมากครับผม โอเคใส่ใส่ก็ได้
คุณพ่อใส่แทนเลยนะครับ
ฉันก็ใส่แทนได้ค่ะ มาเราจะคาบาเร่โชว์
อืม ให้เจ๊ใส่
เจ๊บอกเจ๊ใส่บอก โอ้ เจ๊บอก
<laughs> ไม่เอาเจไม่เอา ไม่ใส่ไม่ใส่
เอามา
อุ้ย
เด็กๆมาขอบคุณแม่แม่ก่อนเร็ว
โอ้ ยดึงของเขาออกอีกแล้ว
อ้าวดึงตอนไหนนั่น
อย่างวะกินยำแล้วยำแล้วแอปเปิ้ลคือบอกกินแอปเปิ้ล คุณหลักฐานเหลือเป็นอันนี้ขาดออกมาหมดเลย เก็บ
เอามาขอบคุณแม่แม่ก่อนลูกมา
ขอบคุณขอบคุณก่อนสวัสดีสวัสดี
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณแม่แม่ก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มือตรงนี้มือมือมือเออค่ะอืม
อาจจะกินแอปเปิ้ลกับพี่เป้ไง
เอาเก็บครับ ไปพี่งานกลับบ้าน
ไปไป
ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเรานะครับผม
เดินชายกลับบ้านเลยครับ
Ole Fc Thailand นะฮะ
เฮ้ย
เดินชายกลับบ้านแล้วครับ
อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามนะฮะจะได้ไม่พลาด
สวัสดีค่ะ
ชมคลิปและไลฟ์ใหม่ๆของพวกเรานะครับผมตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านแล้วครับ
เพราะใส่หมวก
ไปแล้วฮะ